Hello สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาพบกันกับไวยากรณ์ที่ชื่อว่ากันไหมนั่นเองนะคะ กันไหมในภาษาเกาหลีก็คืออะไรเอ่ย ก็คือ 으 리을까요 นั่นเองนะคะ อันนี้ซึ่งมันแปลว่ากันไหมเนาะ ไวยากรณ์ตัวนี้นะคะก็คือใช้เป็นเพื่อการถามชักชวนนั่นเองนะคะ ก็คือเราจะเติมในหลังกริยาที่มันเป็น เอ วี เท่านั้นนะคะ เอ วี เท่านั้นนะ อ่า แล้วตอนเนี้ยเวลาเราตอบกลับอะเราก็จะตอบกลับด้วยไวยากรณ์ที่มันเป็นชักชวนนะคะ หรือว่าแสดงความคิดเห็นด้วยไวยากรณ์อีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นพิวชิดานะคะ พิวชิดา พิวชิดา ตัวนี้นะคะ อ่า ตอนนี้ด้วยความที่มันจะแบ่งนะคะ มันจะแบ่งว่ามีตัวสะกดแล้วก็ไม่มีตัวสะกดนั่นเองเนาะ ในกรณีที่มีตัวสะกดนะคะ มีตัวสะกดเนาะ เราก็จะใช้เป็น 으까요 นะคะ อ่า แต่ถ้า เอ วี ที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ เราจะใช้เป็น 리을까요 นะคะ ฮัลโหล มีเส้นบรรทัดไว้ทำไมก่อน อ่ะ เขียนไม่เคยตรงเลยนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำศัพท์ที่มีตัวสะกดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่ามอกตะนะคะ มอกตะแปลว่าอะไร แปลว่ากินนั่นเองนะคะ ตอนนี้ให้เราตัดดาทิ้งไปเลยนะคะ พอเราตัดดาทิ้งปุ๊บเนี่ย มันก็จะเหลืออะไรคะ เหลือคำว่ามอกนั่นเอง พอมอกมีตัวสะกดปุ๊บเนี่ย เราก็เติมอะไรคะ มอกึกาโยนะคะ ก็คือแปลว่ากินกันไหมนะคะ กินอะไรไม่รู้ แต่กินกันไหมไว้ก่อน <laughs> โอเค อ่ะ ตอนนี้เรามาดู ถ้าเกิดไม่มีตัวสะกดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าคาดานะคะ คาดาที่แปลว่าไปเนาะ ตอนนี้เราก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะ พอตัดทิ้งแล้วมันก็จะเหลือคำว่าคานะคะ พอเหลือคำว่าคาปุ๊บเนี่ย ให้เติมนะคะ ให้เติมรีอื่นข้างล่างนะคะ ก็จะกลายเป็นอะไรคะ คาไกโอ ก็คือไปกันไหมนะคะ ไปกันไหมแบบนี้เนาะ อ่ะ ตอนนี้เรามาลองดูตัวอย่างกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติถ้าเกิดครูบอกว่า เอ่อ กิน เอ่อ ข้าวกันไหมนะคะ กินข้าวกันไหม ก็จะเป็นอะไรคะ 밥을 먹을까요นะคะ 밥을 먹을까요 ก็คือกินข้าวกันไหมนะคะ อ่า อันนี้ก็คือตอบได้หลายกรณีเนาะนะคะ อย่างที่ครูบอกว่า เอ่อ ไอ้ไวยากรณ์ตัวเนี้ยส่วนใหญ่มันก็จะใช้คู่กับไวยากรณ์ที่มันเป็น เอ่อ พิวชิดานะคะ ที่มันบอกว่ากันเถอะนั่นเองเนาะ อ่ะ อันนี้ก็คือกินข้าวกันไหมนะคะ เวลาเราตอบก็จะไปอะไร เน่ ใช่ไหม อ่ะ อาจจะเป็นเน่ อะไรคะ 먹읍시다นะคะ 먹읍시다 อืม ขออนุญาตค่ะ อ่ะ ก็อาจจะเป็นตอบว่า เน มอกุบชีดะ นะคะ ก็คือกิน ค่ะ กินกันเถอะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นฟีลแบบชักชวนกันอะไรอย่างนี้เนาะ อ่า ก็จะเป็นกินกันเถอะ อะไรอย่างนี้นะคะ อ่า ตอนเนี้ย สมมุติถ้าเกิดครูบอกว่า อืม อ่ะ ไปทะเลกันไหมนะคะ ไปทะเลกันไหม อ่า ทะเล กันไหมนะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ พาดาเอ พาดาเอ ก็จะเป็นอะไรคะ คาอะไร คาอะไร คาล นะคะ ก็จะกลายเป็น คาลกายโอ ก็คือ เอ่อ ไปทะเลกันไหมนะคะ ถ้าเกิดครูบอกว่า อืม ไปค่ะ ก็จะเป็นอะไรคะ ค่ะ ไปกันเถอะนะคะ ก็จะกลายเป็นอะไร คับชิดา ใช่ไหม อันนี้ไวยากรณ์ตัวนี้เดี๋ยวมาต่อให้นะคะ ก็จะเป็นคับชิดา นะคะ แบบนี้เลยนะคะ งงไหมเอ่ย แต่ แต่นะคะ ดอกจันเพิ่มไว้นิดนึงนะคะ ไวยากรณ์ตัวนี้ ถ้าตัวสะกดที่มันเป็นอะไรอะ ถ้าตัวสะกดที่มันเป็นลีอื่นนะคะ ก็คือเราไม่ต้องเพิ่มลีอื่นอีกตัวหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าซาลดา นะคะ ที่แปลว่าอยู่อาศัยนั่นเองเนาะ ตรงเนี้ยตัวสะกดเป็นลีอื่นใช่ไหมคะ ตอนนี้เราตัดดาทิ้งไปเลย มันก็จะเหลือคำว่าอะไรคะ ซาล ฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องเป็นซารึนหรืออะไรนะคะ ก็จะกลายเป็นซาล กายโอแบบนี้เลยนะคะ งงไหม ไม่น่างงใช่ไหมคะ อ่ะ ยกตัวอย่างอีกคำหนึ่งนะคะ ก็คือคำว่า เอ่อ มันเดลดา นะคะ มันเดลดา เห็นไหมคะว่ามันมีตัวสะกดตรงนี้ เป็นลีอื่นเนาะ มันก็จะกลายเป็นอะไรคะ มาเดล กายโอแบบนี้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องตัด เราก็ไม่ต้องเพิ่มอะไรเลยนั่นเองนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ จบแล้วไวยากรณ์ตัวนี้เนาะ และเดี๋ยวเราจะมาต่อไวยากรณ์อีกหนึ่งตัวก็คือ พีอุปชีดาให้นะคะ โอเค บ๊ายบาย